ผู้ชายคนนี้เป็นใคร วิ่งเข้ามากอดบุ๋มบิ๋มชัชชุอรแล้วร้องไห้กลางสนาม หลังคว้าเหรียญทองแดงเอเชียนเกมส์ 2022 เส้นทางความสำเร็จของวอลเลย์บอลสาวไทย จุดเริ่มต้นจนจบภารกิจสุดโหด และขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดง นักวอลเลย์บอลสาวไทยคนนี้แจกซองงานแต่งแล้ว ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ควันหลงหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ 2022 เมืองหางโจวประเทศจีน รอบชิงเหรียญทองแดง ซึ่งทีมชาติไทยของเรานะคะ สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปแบบสุดมัน 3-0 เซต ทั้งนี้ค่ะ หลังจบเกมตอนรับเหรียญรางวัลกันเรียบร้อยนะคะ ก็เกิดโมเมนต์ที่น่าประทับใจขึ้น เมื่อแฟนคลับหนุ่มของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่คาดว่าน่าจะเป็นชาวจีน ซึ่งวิ่งเข้ามากอดเพื่อแสดงความยินดีกับบุ๋มบิ๋ม โดยฝ่ายชายถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว สำหรับชัชชุอรโมกศรีนะคะ ได้เปิดใจหลังได้คว้าเหรียญทองแดงค่ะ โดยได้บอกว่า ครั้งนี้ต่างจากครั้งที่ผ่านมา เพราะครั้งก่อนยังมีรุ่นพี่เจ็ดเซียน ถ้ามีปัญหาก็หันไปเจอรุ่นพี่ช่วยหาทางออกให้ได้ แต่ครั้งนี้เป็นรุ่นของชุดตัวเองเต็มตัว เมื่อเจอปัญหาต้องแก้ไขด้วยตัวเอง ซึ่งมันทำให้โตขึ้น ต่างคนต่างกระตุ้นกันและกันในบางจังหวะที่ผิดพลาด เหรียญทองแดงที่ได้ก็ขอเก็บไว้เอง เพราะตั้งเป้าไว้อย่างน้อยต้องติดเหรียญกลับบ้านไปเพื่อชาวไทย ผลงานตลอดทั้งปี ผลงานทีมอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง ซึ่งเราพยายามปรับระบบกันมาอยู่ตลอด และต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายของทุกคนสู้กันมามาก คือต้องบอกว่าตายได้ตายนะ แต่ยังไม่ตาย ก็ขนาดนั้นเลยก็ว่าได้ ผลงานทีมเราถ้ามีเต็ม10ให้100ไปเลย บุ๋มบิ๋มกล่าวด้วยว่าส่วนเป้าหมายหลังจากนี้ในนามทีมชาติ คือการไปคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส ยังสู้ต่อแน่นอน เนื่องจากโอลิมปิกยังไม่เคยได้ไปสัมผัส ดังนั้นจะพยายามให้ได้มากที่สุด ต้องไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้สักครั้ง สำหรับโอกาสของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในการไปโอลิมปิกเกม 2024 ซึ่งยังเหลืออีก 5 ที่นั่ง ตอนนี้คือต้องทำอันดับโลกให้ได้ดีที่สุดค่ะ สานต่อความสำเร็จกับเหรียญรางวัลในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จ แม้ว่าเส้นทางของพวกเธอจะต้องฟันฝ่าทั้งคู่ ต่อสู้ระดับโลก โปรแกรมการแข่งขันอันสุดโหดตลอด 5 เดือนที่ผ่านมา รวมถึงกระแสความกดดันต่างๆ ที่เปรียบเสมือนละลอกคลื่นโถมเข้ามาใส่เป็นระยะระยะ สุดท้าย นักลูกยางสาวไทยด้วยจิตใจอันมุ่งมั่นและแข็งแกร่ง ปลดล็อกสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จ สร้างผลงานด้วยการคว้าเหรียญรางวัล 3 สมัยติดต่อกัน จากเหรียญทองเอเชียนเกม 2014 ที่ประเทศเกาหลีใต้ ต่อด้วยเหรียญเงินเอเชียนเกม 2018 ประเทศอินโดนีเซีย และล่าสุดเหรียญทองแดงเอเชียนเกม 2022 บนแผ่นดินแดนมังกร ตลอดเส้นทางโปรแกรมการแข่งขันของปีนี้ ที่เรียงหน้าเข้ามาหลายรายการจากจุดเริ่มต้น ระหว่างทางจนสิ้นสุดภารกิจ เต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ มากมาย ทั้งดีใจ เสียใจ หยาดน้ำตา การสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลทั่วโลกได้เห็นกับสายตาประกอบด้วย เหรียญทองกีฬาซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา เป็นการครองแชมป์สมัยที่ 13 และเป็นสมัยที่ 14 ติดต่อกัน หลังชนะเวียดนาม 3-1 เซต แข่งรวม 5 แมตช์ จบอันดับ 14 ศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สร้างผลงานชนะแคนาดา 3-0 เซต ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต แข่งรวม 12 แมตช์ แชมป์วอลเลย์บอลซีวีลีก 2023 รวม 2 สนาม แข่งรวม 6 แมตช์ แชมป์เอเชีย 2023 เป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ต่อจากปี 2009 และ 2013 แข่งรวม 7 แมตช์ สร้างผลงานชนะญี่ปุ่น 3-2 เซต และชนะจีน 3-2 เซต จบอันดับ 4 ศึกวอลเลย์บอลโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก แข่งรวม 6 แมตช์ สร้างผลงานชนะโปแลนด์ 3-2 เซต เหรียญทองแดงเอเชียนเกม 2023 แข่งรวม 6 แมตช์ บนสนามทั้งหมด 42 แมตช์ แม้ร่างกายจะเหนื่อยล้า แม้จะมีบางสิ่งที่ทำให้ประสิทธิภาพบางอย่างลดลง แต่ด้วยหัวใจอันแข็งแกร่งและความเป็นหนึ่งเดียวของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ได้ส่งผ่านให้เห็นอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีสิ่งใดต้องเสียใจ จงภูมิใจและชื่นชมกับความทุ่มเท ความสำเร็จ และอุปสรรคต่างๆ ไปพร้อมกับพวกเธอ รวมถึงอีกหนึ่งเป้าหมายที่ยังต้องก้าวผ่าน นั่นคือการได้ไปยืนบนเวทีโอลิมปิกเกมเป็นครั้งแรกให้จงได้
อีกหนึ่งข่าวดีค่ะ ที่แอดอยากจะมาบอกให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้รับรู้นะคะสำหรับว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับสุทัตตาเชื้อวูหลิมค่ะ กลายเป็นเจ้าสาวป้ายแดงแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะก็ได้เอาซองค่ะมาแจกเพื่อนร่วมงานหลังมีงานจัดเลี้ยงสมาคมวอลเลย์บอลไทยนะคะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และต้องขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้จัดงานครอบครัววอลเลย์บอลไทยหัวใจเดียวกัน เพื่อแสดงความขอบคุณผู้ฝึกสอน นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ทั้งในร่มและชายหาดทุกรุ่นอายุที่เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ ตลอดปี 2566 โดยได้รับเกียรติจากท่านพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นประธาน โดยวันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม 2566 นายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้กล่าวว่าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักกีฬาทุกชุดในร่มและชายหาดที่ทำงานหนักตลอดทั้งปี ได้มีพิธีมอบเงินรางวัลรวมกว่า 30 ล้านบาท ยังไม่รวมเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ โดยเฉพาะทีมวอลเลย์บอลหญิงที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อาทิ เหรียญทองกีฬาซีเกมส์ 2023 แชมป์เอเชีย 2023 เป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 3 และเหรียญทองแดงเอเชียนเกมส์ 2023 เป็นต้น ขณะที่วอลเลย์บอลชายไทย ปีนี้ก็ผลงานยอดเยี่ยมหลังคว้าแชมป์ AVC Challenge Cup 2023 ด้วยการชนะบาห์เรนไป 3 เซตรวดที่ประเทศไต้หวัน และฟอร์มการเล่นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องโค้ชพักกีวอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายไทยชาวเกาหลีใต้ที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้ส่งมาเพื่อพัฒนาทีมชายไทย ล่าสุดนะคะได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับทีมประสานงาน เพื่อขอต่อสัญญาที่จะสิ้นสุดในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ส่วนตัวได้คุยกับโค้ชพักท่านก็มีความยินดีช่วยเราต่อ ซึ่งทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสืออย่างเป็นทางการไปยัง FIVB เพื่อต่อสัญญากับโค้ชพักแล้ว กลับมาถึงเรื่องของชัชชุอรโมกศรีนะคะ ที่แอดได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นั้นค่ะว่า ใครกันนะที่มาโผกอดบุ๋มบิ๋มจนถึงกับต้องร้องไห้ออกมา โดยแฟนคลับคนดังกล่าวนะคะ ถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ พร้อมทั้งแฟนคลับคนดังกล่าวนะคะ ยังได้เขียนจดหมายให้กับบุ๋มบิ๋ม อย่างไรก็ตามไม่ได้มีการเปิดเผยข้อความในจดหมายแต่อย่างใด แต่ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจในการแสดงให้เห็นว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นที่รักและได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆทั่วโลกอย่างแท้จริง และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ